ไปซื้อกระปุกที่หนึ่งก็จะรับเป็นหมื่นเลย
คุณผู้ชมดูที่ผมมาที่โนนดินแดงคุณผู้ชม ปลาร้าแซ่บนัว อันนี้มาทุกรอบก็เอาได้ไปทุกรอบนะเนี่ย มาทุกรอบเอาไปทุกรอบเลยเพราะว่าเขาชอบกัน นะครับนี่ก็ชอบกัน โลโก้แซ่บแซ่บนัวแซ่บนัว
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะ
อืมดูผมอยู่ที่โนนดินแดงครับนี่ฮะคุณผู้ชม ก็จะเป็นร้านที่ผมแวะประจำ แล้วก็รอบนี้ก็เอาไปสี่กระปุก เมื่อกี้โซสั่งมาสี่กระปุกจริงๆจะเอาห้านะเอาสี่ไปก่อน เดี๋ยวค่อยกลับไปสุรินทร์แล้วกลับมาอาจจะจะมีเพิ่มเติมไปอีกอันนี้เขาขายดีกัน
สิบแถมหนึ่งนะคะ
หืม
สิบแถมหนึ่งค่ะ
ซื้อสิบกระปุกสิบกระปุกร้อยนี่นะ ใช่ไหมสี่สิบกระปุกร้อยใช่ไหมแถมหรือยังไงหรือ
ซื้อสิบกระปุกแถม
หรือห้าสิบ
หนึ่งกระปุก
ห้าสิบก็ก็สิบก็แถมเหมือนกันใช่ไหม
แถมค่ะ
อ๋อ
สิบแถมหนึ่งค่ะ
นี่คุณผู้ชมมีแถมหนึ่งถ้าสิบอ่ะแถมหนึ่ง ทั้งร้อยทั้งห้าสิบอ๋อโอเคโอเค นี่ นะฮะปลาร้าแซ่บนัว มาทุกครั้งก็ได้เอาไปทุกครั้งนี่ แต่ก็ก็มีกระเทียมดองด้วยเหรอเนี่ยเป็นกระเทียม เป็นกระเทียม อ๋อ อันนี้เป็นกระเทียมด้วย อืม ใช่อันนี้ใช้กระเทียมดองเหรอ อ๋ออันอย่างนี้กระปุกเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาทคุณผู้ชม โอ้เป็นกระเทียม เป็นกระเทียมโทนแล้วจะเป็นกระปุกเล็กเงี้ย ห้าสิบบาทอ๋อนี่ คุณผู้ชมกระเทียม นี่ นี่เดี๋ยวผมทานข้าวที่นี่ก่อนค่อยว่ากันครับ วันนี้เดินทางยาวๆไปที่ จังหวัดตราดนะฮะค่อยๆไปฮะค่อยๆไป เดี๋ยวไปเจอกันอยู่โน่นเดี๋ยวมีคลิป จอด ถ่ายก็เดี๋ยวมีคลิปให้ดูกันเรื่อยๆคุณผู้ชมประมาณนี้ครับนี่ดู อยู่ข้างทางนะโนนดินแดงได้จอดกินข้าวก่อน ค่อยเดินทางต่อครับ